วิธีการผสมปูนปลาสเตอร์ เราต้องเทน้ำลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ก่อน จากนั้นค่อยๆเทปูนปลาสเตอร์ลงไปจนปริ่มน้ำ แล้วค่อยๆคนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆจนไม่มีฟองอากาศ ก่อนที่เราจะเทปูนปลาสเตอร์ลงไปบนพิมพ์นั้น เราจะต้องทาน้ำสบู่บนพิมพ์ก่อน เพื่อไม่ให้พิมพ์ติดกับปูนปลาสเตอร์เมื่อปูนปลาสเตอร์มีการเซ็ตตัว และเพื่อให้ง่ายต่อการถอดพิมพ์
เลือกดูได้เลยครับ ว่าต้องการแบบไหน
พอดีสนใจสินค้าตัวนี้ค่ะ
สินค้าตัวนี้นะครับผม สินค้าตัวนี้นะครับผมก็ มันจะเป็นราคาที่อยู่ราคาตามป้ายนี้ก็ประมาณสัก5,000 บาทนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าต้องการอยากได้ก็เดี๋ยว ลูกค้าต้องการเยอะมากแค่ไหนครับ
ต้องการประมาณ40ชิ้นค่ะ
งั้นเดี๋ยว สินค้าตัวนี้เราอ่ะยังไม่พอนะครับลูกค้าแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการมากขนาดนั้นก็เดี๋ยว ทางร้านเดี๋ยวจะทำเพิ่มแต่ต้องใช้เวลารอสักประมาณสัก20-30 วันนะครับลูกค้าลูกค้าสามารถรอได้ไหมครับ
โอเค ได้ค่ะรอได้
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปทำสัญญากันข้างในนะครับเพื่อที่จะ ได้สั่งของว่าจะเอากี่ชิ้นครับเชิญด้านในได้เลยครับ ลูกค้านะครับจะเป็นสัญญาจะซื้อจะขายลูกค้าจะสั่งกี่ชิ้นหรือว่า จะ ต้องการจะรับวันไหนเดี๋ยวลูกค้าลงชื่อแล้วก็เขียนสัญญาตาม ในใบสัญญาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าเชิญอ่านแล้วก็ ตรวจสอบดูนะครับ ลงชื่อแล้วก็มีพยานหลักฐานเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมก็คือสัญญาสรุปแล้วสินค้านะครับลูกค้าเราจะนัดกันไว้วันที่30 ตุลานะครับผมก็ วันที่ ลูกค้ามารับสินค้าก็สามารถ นำสัญญาตัวเนี้ยมา เพื่อยื่นเพื่อจะรับสินค้าด้วยนะครับอย่าลืมด้วยนะครับผม
ได้ ได้ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ